เปิดพัฒนาการ ผลผลิตหลังบ้าน อีกจักรอบเบิ่งนะครับ หน่วยนี้สิสุกแล้วล่ะ สองสามมื้อก็น่าจะได้กิน หมากมี่ อึ๊บ โอ้ ยังแน่นอยู่ แกนอยู่ โอ้บ่ทันสุก หัวมันถึงเป็นสี เน่าบ่ ก็ บริเวณนี้เนาะครับตะกี้ ปลูกข้าว <laughs> นี่แหละสี่เจ็ดยี่สิบแปดตารางเมตรนี่ครับลองปลูกข้าวเบิ่งข้าวงามงาม มีแต่ใบ ยังบ่มีหน่วย เขียวหลายนะครับได้แต่เฟืองไปใส่ต้นไม้นะครับ ก็เลยมาแปลงโฉมเป็นหม้องปลูกพริกซะบาดนี้ ก็เลยผมมักปลูกละมุดเนาะผมก็จะเอาละมุดที่เพาะด้วยเมล็ดเพาะเองเลยครับนี่ ปลูกแทน นี่ละต้น ต้นบักหมี่เนาะ ต้นบักหมี่ประมาณห้าปีสิบปีมันก็ต้องตายนะครับผมสิเอาละมุดขึ้นแทน ทุกต้นนะครับ นี่บักหมี่บักละมุด อันบักหมี่ต้นนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน่วย ปลูกละมุด หน่อยๆ ขึ้นแทนนะครับนี่ ติดมาแล้วล่ะเพาะจากเมล็ด ห้าปีสิบปีต้องได้กินหน่วยเพราะว่าดินมันดีข้างล่าง ดินดีอีหลีผมเตรียมไว้ หกจังหน่อยบ่เป็นนะบ่มีปัญหา ลงกับพริกนะครับ พริก พริก เป็นแถวเลย อ่า นี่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  พริก ปลูกได้ หนึ่งเดือน จินดาพริกจินดาบ่ครับหน่วยใหญ่ๆแดงๆ ประมาณสี่สิบต้น นะครับสี่สิบต้นปลูกพริกไว้ อันนี้คือ บักฮุงปลูกไว้ทุกต้นเสานะครับเสาปูนเนี่ย สิมีบักฮุงทุกต้น จากปูน มา ฮุงทุกต้น พริกเป็นดอกแล้วเนี่ย ดอกแล้วนี่ มีหน่วยไป อยากเห็นหน่วยมันบอกครับพี่น้องมันมันเป็นหน่วยแบบนี้เนาะ นี่ เขียวๆนี่ มันท่านได้เขาท่านได้ใส่ปุ๋ย นะครับแต่ว่าดินมันดีแล้ว มีน้ำคือได้กิน เออลืมบอกไป ผมปลูกตัวตายตัวแทนไว้อันนี้คือตัวตายอันนี้คือตัวแทน ตัวแทนคือละมุด เห็นไหมครับ ละมุด บักมี่เนี่ยมันจะห้าปีสิบปีก็ตายแต่ละมุดจะได้ห่มมันบ่มักแดดปานใดผมเบิ่งแล้ว บักละมุดนี่ที่ปลูกงามคือปลูก ข้างๆซีเมนต์ของบ้านนะครับมันสิได้ไปกินน้ำใต้ซีเมนต์ หน้าแล้ง เพราะว่าบ้านน้องสาวได้ผลมากนะของผมปลูกหน้าบ้านตรงนั้นนะ หน้าแล้งมันมักสิตายนะครับหน้าบ้านบ้านผมนี่หกเด้อครับหกมีแต่ว่ามีแต่ของกิน นี่ปลูกพร้อมกับบักพริกได้เดือนหนึ่ง ติดได้นี่ จากรากนะครับจากเมล็ดนี่สองต้นติดกันเลย นี่คือละมุดเมล็ดนะครับ นี่สวนมะพริก พริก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 สี่สิบต้นเดี๋ยวก็ปลูกแซมแถวนี้ คอยฝนมาก่อนนะครับเขามีพันธุ์อยู่ อันนี้ก็มี ผักแป้น ผักแป้น หูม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  นะครับเดี๋ยวก็เป็นหน่วย เขาปีนึงแล้วนี่ปลูกแต่ปีที่แล้วนะครับ หดน้ำไว้ มันรอฝนนะครับถ้ามีฝนเนี่ยก็โอ้ได้กิน อันนี้ก็คือละมุดอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้พริกเนาะเห็นบ่ละมุด นี่นะครับ ละมุด แทงยอดแล้วแต่ว่ามีแมลงกินใบ อันนี้ต้นบักนาวผมลกมา มาปลูกแต่มันเป็นห่ม บักนาวบักส้มเกี้ยงบ้านเฮาที่กินหน่วยมันงอกขึ้นมาก็เอามาปลูกไว้เพราะว่าผมต้องเสียบบักหูดเสียบส้มโอเสียบบักนาวชนิดอื่นลงได้สบาย เสียบง่ายๆบักนาว นี่ปล่อยขึ้นเลย มะเขือ เขือ ปิดไว้ เดี๋ยวหน้าฝนครับอันนี้ก็คือตัวตายอันนี้คือตัวแทน ทั้งหมดคือตัวแทน นี่ก็ผักหวานป่า ครับถ้าอยากกินก็รูดใบออกเขาบอกนะครับบ่ทันเฮ็ด <laughs> ปีนี้ก็บ่ทันได้อยากกินมันบ่แซ่บ ปลูกไว้ให้งามซื่อๆ บ่มักปานใดแต่ว่าก็มักอยู่บ่มักปานใด นี่คือละมุดนะครับ พวกนี้ตัวตายนี่ตัวแทน ละมุดจากเมล็ดนะครับ ติด หดน้ำรอฝนนะครับฝนมากก็สัตว์เลย อันนี้คือบักฮุงนะครับ บักฮุง บักฮุงเอ่อฮอลแลนด์เนาะที่เขากินอยู่บ้านอยู่ฝั่งพูนบ้านอยู่ฝั่งที่ตะวันออกเขากินแล้วเขาก็เม็ดมาสาดเลย สาดมันต้นใหญ่แล้วเขาก็สิซ่อมตามต้น ต้นเสาทุกต้นนะครับที่เป็นแดนนะครับ กินตลอด หน่วยสุกแบ่งกันกินโอ้ย ครับ อันนี้ก็คืออะโวคาโด อะโวคาโดตัวตายนี่ตัวแทนคือละมุดนะครับละมุด น้อยๆนี่ละมุดนะครับ คือผมอยากปลูกละมุดให้มันเต็มบ้านเพราะใบมันเขียวตลอดปี ใบเขียวแล้วหน่วยมันก็กินได้ขายได้นะครับ อันนี้หมากน้ำนมบ่แมลงกินบ่แม่นบ่แม่นทุเรียนนะครับ บ่ตายอันนี้บ่ตายในยอดนะครับ หมากน้ำนมแอปเปิลดอย อันนี้หัวคาใหญ่มาจากถังน้ำนะครับปลูกสองหลุม ทำนี่ปลูกเพื่อกินซื่อๆอันนี้ก็ละมุดนะครับ นี่ นะครับต้นละมุดนะครับนี่ต้นละมุด บักฮงเดี๋ยวมันก็ขึ้นเป็นกลุ่มของมัน อันนี้บักแข้งนะครับ หมากแข้ง อันนี้บักเขือขึ้น อันนี้บักเขือ ขาวเจ้าพระยาปลูกไปหลุมไปเลย มันมีไงนะครับแต่ส่วนหม่องส่วนนี้นะครับจะปลูกบักเขือ หนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวประมาณสี่แถว นะครับนี่คือผลผลิต นี่ อันนี้โชคกันนั่นนะครับ โชคกันนั่น โชคกันนั่น กิ่งนี่โชคกันนั่น สองกิ่งนี่โชคกันนั่น หนึ่งสองนะครับโชคกันนั่น ได้ดอกลอยหน่วยลกอยู่ข้างในนะครับ กำลังสิสุก กิ่งนี่เป็นเขียวเสวยนะครับ กิ่งนี่เขียวเสวยนี่ เห็นบ่หน่วยบ่คือกันเด้ ระหว่างโชคกันนั่นกับเขียวเสวย นี่ก็เขียวเสวย ผมเสียบกิ่งไว้ หลังจากเขียวเสวยแล้ว อันนี้โชคนั้นเรามาจากทางพุ่นนะครับงาพุ่น วันนี้เขียวขมิ้นบ่เหลืองขมิ้นบ่ <laughs> ผ้างากวาง เหลืองขมิ้น นะครับต้นเดียวกันแหละผมเสียบสามพัน หน่วยมันจะชัดกับสิเป็นสี ครับขมิ้น ขมิ้น งานี่เหลืองขมิ้น สองงานี่เขียวเสวย งานี่เหลืองขมิ้นสองงานี่งาเดียวกันนี่แหละเขียวเสวย อันนั้นโชคกันนั้น มาจากต้นต่อต้นเดียวกันนะครับผมตัดออกเสียบ ไอ้ยอด ยอดต้นมันน่ะคือยอดเขียวเสวยแต่เอาโชคกันนั้นมาเสียบ โชคนั้นมาเสียบ แล้วก็เอาเหลืองขมิ้นมาเสียบ อันนี้ต้นพันธุ์เดิม นะครับ อันนี้ขมิ้นนะครับ เกิดจากกิ่งขมิ้นนะนี่ นี่นะครับ นี่ยอดเขียวเสวยต้นพันธุ์เก่าอันนี้โชคกันนั้น นี่หน่วยมันเป็นสี ถือแมงตอดมันละเฮาบ่ฮอนะครับมันอยู่ในแดนเพิ่นก็เลยบ่ฮอ หลังจากมันสุกแล้วก็สิตัด ตัดขมิ้นซะกิ่งนี่กิ่งนี่สิโน้มไปทางนั้นนะครับ เอาเอาไอ้ เอาต้นเอาเสามามัดดึงโน้มไปทางนั้นให้มันได้เป็นกิ่งหนึ่งพอ กิ่งนี่มันล้ำเพิ่นนะครับ สิตัดออกนะครับนี่คือผลผลิต ผลผลิต รอบบ้านนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีก ฝั่งทิศตะวันออกฝั่งนู้นนะครับ มีอย่างอีกเนี่ย นี่ทางทิศตะวันออกของตัวบ้านนะครับ เมื่อนี้สิให้เบิ่งบักมี่ซะก่อนเนาะเบิ่งมาแล้วหนึ่งต้นต้นที่สองนะครับ ต้นที่สอง เบ้ยพี่น้อง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดหน่วย พันธุ์เดียวกัน อ่าก็เดี๋ยวละมุดอีกสองสามต้นที่เพาะไปก็สิมาลงเงาไว้นะครับเพราะว่ามีมันต้องตายภายในห้าถึงสิบปี ปลูกชิดๆเลยหนึ่งต้นสองต้น มันมีอีกต้นข้างหลังนะครับโอ้บกฮุงสุกแล้ว โอ้ จากต้นแรกมีสี่หาหน่วยต้นที่สองมีเจ็ดหน่วยต้นที่สามนะครับนี่ หมองนอนเหรียญ <laughs> เตียงนอนเหรียญอันนี้หมอนหมุน หมุนหัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัวนี้ก็เจ็ดหน่วยเนาะข้างเทิงอาจจะมีอีกครับ อยู่นี่เลยใกล้ๆเนี่ย ต้นที่สามต้นที่สาม นอนพักผ่อนอยู่นี่แหละโอ้หน่วยไง เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่สี่ นี่ครับต้นที่สี่อยู่ป่าใบเตยนี่แหละ นี่หนึ่ง สองสาม สามหน่วยครับพี่น้องต้นน้อยๆเท่าแขน <laughs> ต้นเท่าแขนมีหน่วยสามหน่วย ใหญ่ นะครับ พี่น้องสังเกตเนาะอันนี้เครือ เครือดอกสลิดนะครับ นี่ดอกมันจะเป็นจังซี่ กินจนเบื่อนะครับ กินจนเบื่อ แม่ถืออย่างแม่
อยากเหงาว่าแต่เป็นน้อง
<laughs> นี่แม่มาชมสวนนี่กัน นี่ครับดอกสลิดเดี๋ยวมันบานเต็มต้นเด้อเบ้อ บานเต็มต้น
ขายบ่เบิดเลยมันสูงสูงมันขึ้นมาอยู่เนาะ
เนี่ยไหม
ดอกอันนี้มันหลาย
เออบ่เป็นหยัง
มันสูงเนาะ
กินแล้วก็ขายขายก็ยังบ่หมด เบิ่งนะครับเด้อเบิ่ง นี่ดอกสลิด เก็บลวกกินกินโยนหอมหอมเลย อันบักพริก อันบักพริกแม่บักพริกหน่อย พริกขี้หนูสวนหอมขนาดครับเม็ดน้อยๆนี่ อันนี้มื้อนี้อันนี้เสียดเฮ็ดเป็นห่านดอกสลิดเด้แต่บักพริกมัน มันดืบขึ้นไปอยู่ทั้งพุ่นน้ำเขา
สูงสูงไป
ขึ้นไปสร้างมัน ดอกสลิดเดี๋ยวก็แพ้เต็ม เอามื้อนี้ เอาเฉพาะบักมี่ครับเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวรอเบิ่งบักเขียบกับบักละมุดโอ้ยหลายอย่างบักพร้าว แล้วก็บักเบนบักหยังกำลังเป็นหน่วยครับเดี๋ยวอีไทยเบิ่งบักเมานะครับ มื้อนี้ขอนำเสนอบักมี่นะครับหน้าบ้าน ทางทิศตะวัน
ก็แข็ง
<laughs> ต้นตอแขนหน่วยบักนี่แล้วแม่ นี่ทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศใต้นะครับสามทิศมีหน่วยหลายอ่ะมื้อนี้ ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์ เฮ้ยแม่ว่ามีห้างนกพุ่น <laughs> มีห้างนกทุกต้นเลยตามที่เบิ่งแล้ว ครับสำหรับสักก่อนเด้อติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ